รีวิวหนังสือ เก้า พฤติกรรมเพื่อเลิกเป็นคนคิดแล้วไม่ทำ เขียนโดย ฮิเดกิ วาดะ แปลโดย นิชยา รักเกียรติงาม ความสำเร็จเกิดจากคนที่ลงมือทำ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ได้แต่คิด เราอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติของธรรมดาทั่วไป แต่ที่จริงเรื่องนี้ไม่ธรรมดา ทำไมเราถึงเป็นคนที่คิดเก่ง แต่ทำอะไรไม่เป็น หรือไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย นี่คือหนังสือที่เปลี่ยนพฤติกรรม และพลิกชีวิตให้เรานอกจากคิดเก่ง และยังได้ลงมือทำเป็นอีกด้วย หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดแนวคิดและทัศนคติในการใช้ชีวิตแบบฉบับของฮิเดกิ วาดะ ศาสตราจารย์ ผู้มีความเชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ด้านจิตวิทยา ผู้ที่ลงมือทำตามสิ่งที่คิดให้เป็นจริงขึ้นมา ความคิดที่ว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ก็ตัดใจเด็ดขาดไปเลย แต่ถ้าอยู่ในขอบเขตที่ทำได้ก็ลองทำดูก่อน เขาค้นพบว่าตัวเขาเองไม่ได้ทำอะไรหลากหลายกว่าคนอื่นหลายเท่า ด้วยเหตุผลนี้ เขาจึงตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น เพราะเชื่อว่าคนที่มัวแต่คิดมากจนไม่ได้ลงมือทำสักทีจริงๆ แล้วน่าจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี พฤติกรรมที่หนึ่ง ลงมือทำไปก่อน ไม่รอความสมบูรณ์แบบถ้าตัดสินใจไปแล้วว่าปลอดภัยให้ลงมือทำเลย ความกังวลยิ่งคิดยิ่งเพิ่ม เพราะฉะนั้นควรลงมือทำเลย ฝึกนิสัยตัดขาดทุน ต่อให้ทำพลาดก็ยังยอมรับได้ตัดขาดทุนเป็นศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ หมายถึงการขายหุ้น หรือตราสารที่เริ่มขาดทุน เพื่อจำกัดการขาดทุน ขาดทุนเล็กน้อย เพื่อเลี่ยงขาดทุนมหาศาล ต่อให้ล้มเหลวกี่ครั้ง ถ้าอยู่ในขอบเขตที่จัดการได้ เราจะลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ พฤติกรรมที่สอง ทำแต่สิ่งที่ทำได้ เลือกสิ่งที่ทำได้ หรือสิ่งที่ชอบก่อนนอกจากจะสนุกไปกับงาน แล้วยังทำให้งานสำเร็จเร็วอีกด้วย ถ้าฝืนทำเรื่องที่ไม่ชอบ หรือไม่ถนัด ก็ไม่มีทางทำออกมาได้ดี รู้จักตนเองให้มากขึ้น จดบันทึกสิ่งที่ทำแต่ละวันว่า สิ่งไหนถนัด ไม่ถนัด ทำต่อเนื่องให้ได้เจ็ดวัน ลองเช็คบันทึกดู พฤติกรรมที่สาม จนพึ่งพาคนอื่น คนที่ขอร้องไม่เป็นถือว่าขาดทุน คุณควรพึ่งพาคนอื่นในเรื่องที่ไม่ถนัด เพราะสังคมอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาอาศัยกัน หาใครสักคนที่คอยให้คำปรึกษาได้ตลอด ถ้ามีคนที่ปรึกษาได้ตลอด จะเป็นการผลักดันให้เราลงมือทำได้อย่างเร็วขึ้น ข้อดีของการปรึกษาคนอื่น ช่วยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ได้มุมมองใหม่ๆ ได้ความคิดใหม่ที่มากขึ้น เข้าใจปัญหามากขึ้น ค้นหาค้นพบข้อดีและศักยภาพของตนเอง พฤติกรรมที่สี่ ไม่วางแผน แผนเปลี่ยนแปลงไปได้เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องสนใจว่ามีเวลาแค่ไหน ถ้าคิดออกแล้วก็ลงมือทำเลย เพราะถ้าเราเอาแต่คิดจะไม่ได้ทำ พอเริ่มทำไปแล้ว เราจะมีเวลาเพื่อทำสิ่งนั้นเอง อย่ายึดติดอยู่กับขั้นตอนการเตรียมการ คิดไปทำไปก็ได้ พฤติกรรมที่ห้า พักผ่อน ไม่ทำอะไรเลยหนึ่งสัปดาห์ แล้วจะรู้สึกอยากทำขึ้นมา อย่าบอกว่าไม่ถูก การพักผ่อนจำเป็นเป็นอย่างมาก ก่อนเริ่มทำสิ่งต่างๆ เพราะจะส่งผลต่อคุณภาพของงาน โดยตรงถ้านอนไม่พอ ข้อมูลต่างๆจะไม่ถูกบันทึกไว้ในสมอง และจะเลือนหายไป ควรนอนอย่างน้อย แปด ชั่วโมงต่อวัน หาเวลาให้ความสนุกเปลี่ยนแปลงมุมมอง ว่าเราคิดอย่างไรกับคนอื่น พฤติกรรมที่หก ลองทำพลาดดูบ้าง อย่าเชื่อว่าจะทำสำเร็จเสมอ เรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ลงมือทำโดยไม่ต้องคิดมาก ว่าจะผิดพลาดทำใจให้สบาย คิดเสียว่าถ้าทำสำเร็จก็โชคดีไป หากไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวผิดพลาด ก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จ พฤติกรรมที่เจ็ด ทำตามความรู้สึก เลือกทำงานที่ชอบหรือถนัด ไม่ใช่เรื่องผิดการทำงานที่ชอบต่อให้มีอุปสรรคก็ยังมีความสุขกับการทำงาน แต่ถ้าไม่สามารถเลือกทำงานที่ชอบได้ ให้รอเวลาหรือโอกาส ฝึกฝนความสามารถของตนเองต่อไปเรื่อยๆ และหาทางลัดสานฝัน พฤติกรรมที่แปด เลียนแบบ เลิกทำตามสไตล์ของตนเอง เมื่อทำอะไรไม่พัฒนาขึ้นสักที ก็ยังคงยึดติดกับวิธีเดิมๆ หากยอมเปิดใจเรียนรู้ เลียนแบบคนเก่งๆ หาแนวทางใหม่ๆ ไม่นานก็พัฒนาตนเองขึ้นมาได้อย่างแน่นอน การรู้คิดคืออะไร การพิจารณาตนเองอย่างมีสติ ด้วยมุมมองของบุคคลที่สาม สู่กิจกรรมเชิงการรู้คิด การวิเคราะห์ตนเอง เช่น เราไม่ถนัดสิ่งนี้ แล้วปรับปรุงตัวต่อไป พฤติกรรมที่ เก้า ค้นหากฎ กฎแห่งความล้มเหลวคือ หนึ่ง กังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง สอง ถูกว่าก็ไม่กล้าทำอะไรต่อ สาม ถูกปฏิเสธก็ตัดใจยอมแพ้ สี่ มีไอเดียดีๆแต่ไม่กล้าเสนอ ห้า ไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง กฎแห่งความสำเร็จคือ หนึ่ง ให้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน สอง การเลือกเป็นสิ่งสำคัญ สาม ลงมือทำและก้าวไปข้างหน้า สี่ พลิกแพลงทำในสิ่งที่ทำได้ ห้า หาแรงบันดาลใจให้กับตนเอง